พี่แบงค์จะอธิบายอีกหนึ่งข้อ ใครใครจดละเอียดจดให้ละเอียดเนาะ อาจจะนำเสนอในรูปแบบของตารางก็ได้แต่พี่แบงค์คิดอย่างนี้ดีกว่านะครับไม่ต้องเป็นตารางนะอ่ะ ตัวที่สองของสี่ห้า ขั้นที่หนึ่ง อยู่ระหว่างเท่าไหร่กับอะไรหกกำลังสองเท่าไหร่ หกกำลังสองได้อะไรครับสามสิบหก เจ็ดกำลังสองสี่สิบเก้าเราก็เขียนว่าหกกำลังสองเท่ากับสามสิบหก เจ็ดกำลังสองเท่ากับสี่สิบเก้า เราชี้ไปที่สี่ห้า เห็นยัง เห็นยัง ต่อไปนะครับ เราก็จะเขียนว่าอยู่ระหว่าง หกกับเจ็ด ระหว่างหกและเจ็ด ระหว่างหกและเจ็ด อ่า สี่จุดห้า นะ ตรงนี้ หกจุดห้า เรารู้แล้วเราใช้หลักการท่องกำลังสอง หกจุดห้า หก เจ็ด มันสี่สอง ใช่ไหมครับอ่าตรงนี้ก็จะกลายเป็นข้อสอง หกจุดห้า ยกกำลังสอง หกคูณเจ็ดจำได้ไหม มันได้สี่สองแล้วใส่ยี่สิบห้า โอเค ต่อไปก็ลอง หกจุดหก ว่าได้อะไร จนกว่าเราจะรู้ว่ามันอยู่ระหว่างหกจุดอะไรถึงหกจุดอะไรเออนั่นแหละครับดีมากครับที่ลองฝึกถูกต้อง อ่ะลองดูนะ หกจุดหก คูณ หกจุดหก สี่สามจุดห้าหก หกจุดหก กำลังสอง สี่สามจุดห้าหก หกจุดเจ็ด ยกกำลังสอง สี่สี่จุดแปดเก้าใกล้แล้วครับ หกจุดเจ็ดยกกำลังสอง สี่สี่จุดแปดเก้า หกจุดแปดยกกำลังสอง หกจุดแปด คูณหกจุดแปด หกจุดแปดนะ สี่หกจุดสองสี่เจอแล้วครับน้อง L นี่ แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าคนที่สองของสี่ห้าอยู่ระหว่าง หกจุดเจ็ด กับ หกจุดแปด ทำอย่างนี้จนถึงตำแหน่งที่สาม เหนื่อย แต่เราก็ต้องทำต้องฝึกฮะอย่าประมาทคนเรา ระหว่างอย่าประมาทเนาะ ระหว่าง หกจุดเจ็ด และ หกจุดแปด ระหว่าง หกจุดเจ็ด และ หกจุดแปด นะครับ ใกล้เคียง หกจุดเจ็ด มากกว่าเนาะ เราก็ลอง หกจุดเจ็ดหนึ่ง หกจุดเจ็ดสอง นะครับขั้นที่สามครับ หกจุดเจ็ดหนึ่ง หกจุดเจ็ดหนึ่ง ดู อ่าว่าได้อะไร หกจุดเจ็ดสอง ว่าได้อะไร เห็นไหมมันใกล้เคียง หกจุดเจ็ด มากกว่า หกจุดเจ็ดหนึ่ง ได้อะไร หกจุดเจ็ดหนึ่ง สี่ห้าจุดศูนย์สอง โอ้โห สี่สิบห้าจุดอะไรฮะ ศูนย์อะไรฮะสองสี่หนึ่งมาแล้วครับน้อง ตอนนี้พี่แบงค์รู้แล้วฮะ ว่ามันอยู่ระหว่าง หก จุดเจ็ดศูนย์ กับ หกจุดเจ็ดหนึ่ง เพราะว่าเนี่ยสี่ห้าเห็นยัง อ่าพี่แบงค์ขอเขียนใหม่ พี่แบงค์ขอเขียนใหม่นะเขียนเป็น หกจุดเจ็ดศูนย์ นะ กำลังสองเท่ากับเท่ากับ สี่สิบสี่จุดแปดเก้า แต่ หกจุดเจ็ดหนึ่ง ยกกำลังสองเท่ากับ สี่สิบห้า จุดศูนย์สองสี่เก้าสี่หนึ่ง นะโทษทีนี่แล้วไอ้สี่สิบห้าของพี่แบงค์เนี่ยอยู่ระหว่างตัวเนี้ย พี่แบงค์ชัยโยเลย มันอยู่ระหว่างสี่โทษที หกจุดเจ็ดศูนย์ และ หกจุดเจ็ดหนึ่ง เราก็ต้องมี หกจุดเจ็ดศูนย์หนึ่ง ไหม หกจุดเจ็ดศูนย์สอง ไหม สุดท้ายแล้วน้องใกล้จบข้อนี้ละข้อนี้มันง่ายนะอ่าตรงนี้ก็จะกลายเป็นเขียนว่าระหว่าง ระหว่าง หกจุดเจ็ดศูนย์ และ หกจุดเจ็ดหนึ่ง และ หกจุดเจ็ดหนึ่ง หกจุดเจ็ดศูนย์ อะไรล่ะ ทำความเข้าใจเนาะ หกจุดเจ็ดศูนย์ อะไรอ่ะลองดู หกจุดเจ็ดศูนย์ อะไรอ่ะลองดู อ่ะ ขั้นที่สี่ฮะ หกจุดเจ็ดศูนย์ อะไร หกจุดเจ็ดศูนย์ อะไร อ่านี่มันใกล้เคียงไหม ใกล้เคียงกันเลยอันไหนใกล้เคียงกว่านี้ ถ้าเราสังเกตเนี่ย หกจุดเจ็ดหนึ่ง นี่ใกล้เคียงกว่านะแสดงว่ามันต้องเป็น หกจุดเจ็ดศูนย์ ปลายปลาย เจ็ดศูนย์ อะไรอ่ะ หกจุดเจ็ดศูนย์แปด ไหม ลองดูนะพี่แบงค์ลอง หกจุดเจ็ดศูนย์แปด ก่อนเลยกัน จุดเจ็ดศูนย์แปด ใกล้เคียงมากครับ สี่สิบสี่จุดเก้า เก้าเจ็ดสองหกสี่ครับ อ่า หกจุดเจ็ดศูนย์แปด ได้ สี่สิบสี่จุดเก้าเก้าเจ็ดสองหกสี่ เรามาดู หกจุดเจ็ดศูนย์เก้า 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 ได้แล้วครับชัยโย ในที่สุดก็ได้ตำแหน่งที่สาม หกจุดเจ็ดศูนย์เก้ายกกำลังสองมันได้ สี่สิบห้านี่หน่อยนี่หน่อยศูนย์หนึ่งศูนย์หกแปดหนึ่ง ยังไม่จบเลยเนาะ เราต้องมาหาอีกว่าสี่ห้ามันใกล้เคียงตัวนี้ตัวนี้มากกว่าเห็นยังมันใกล้เคียงสองตัวไหนมากกว่านะตัวไหนมากกว่านะครับ พี่แบงค์เอาไอ้ตัวนี้ลบตัวนี้ก่อน ลบได้สี่ห้าง่ายๆนะมันก็จะออกมาเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์หกแปดหนึ่ง แค่นี้นะครับพี่แบงค์จะเอาสี่ห้าไปลบตัวนี้บ้างว่าได้เท่าไหร่ ดูว่าอันไหนน้อยกว่ากัน โอเคยัง เอาหลักการนะตัวเลขคำตอบพี่แบงค์ไม่ต้องการนะต้องการหลักการว่าให้น้องได้หลักการ สี่ห้าเอาไปลบกับ สี่สี่จุด เก้าเก้า เจ็ดสองหกสี่ ปุ้ม ออกมาเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองเจ็ดสามหก ไอตัวนี้น้อยกว่าครับ ไอตัวนี้มากกว่าตัวนี้แสดงว่าสี่ห้าใกล้เคียงตัวนี้มากกว่า พอใกล้เคียงตัวนี้มากกว่าเราประมาณเป็นตัวนี้จะแหลม เราก็จะเขียนว่าคนที่สองของสี่ห้า ประมาณ หกจุดเจ็ดศูนย์แปด ตำแหน่งที่สามเป็นเลขแปดปัดตำแหน่งที่สองขึ้นหนึ่งต่อ หกจุดเจ็ดหนึ่ง เป็นค่าประมาณสองตำแหน่งที่สวยงามที่สุดของโจทย์ข้อสามนะครับ โอเคผ่านครับประเด็นนี้ ผ่านครับประเด็นนี้